เรามาดูกันครับว่าใครเป็นหรือเปล่า เรามาดูครับ ว่าใคร สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Among Us นะครับ ตอนนี้ก็คืออ้าวยังไม่ได้เล่นเลยครับ Skip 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 ไปเจน ตอนนี้ก็จะมีคน รู้ดีครับ พูดมากๆอยู่สองคนครับ ก็คือกราฟิกกับจุ้ยครับ ซึ่งไม่รู้ครับว่าผมเป็นอยู่ ตอนนี้เราก็ต้องทำการ ฆ่าเอาครับ ฆ่าใครสักคนหนึ่ง เพื่อไม่ให้ให้ ใครสงสัยกันครับ เราจะไปดูกล้องนะครับ ดูกล้องเพื่อ หาแนวทางในการฆ่าครับ ดูว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างครับ ซึ่งในตอนเล่นเนี่ยเรานั่งอยู่ใกล้ๆกันครับ ก็คือ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ไปดูกันครับ โอ้ คนเยอะดี ครบคนเลย เนียนๆครับ เนียนๆทำ quest ไปก่อน เราจะนับเวลาถอยหลังครับ ห้า สี่ สาม สอง <coughs> วิวเป็นหรือเปล่า ไอเจหรือเปล่าเนี่ย เอาดีๆ อ้าว ว่าใคร เจล่ะเจนว่าใคร หัวจุ้ย ตอนนี้เราก็แต่คน รู้ดีครับ สองคนออกมาแล้ว พูดมากๆ <laughs> ไม่คิดว่าจะฆ่าโดนครับ ตอนนี้ยังไม่มีคนสงสัยครับว่าผมเป็นอยู่ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เนียนๆครับ เดินไป เนียนๆ ตอนนี้เขายังคิดว่าน้องวิวยังเป็นอยู่ครับ เราก็เนียนๆครับ ทำท่าทำ quest ไปครับ น้องเขาก็มาประกบผมเองครับ ผมรอเวลาครับ เราจะนับเวลาถอยหลังกันครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สอง หนึ่ง ชนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ